สวัสดีครับวันนี้กับพบกับผมกับช่อง Topstory เช่นเคยครับวันนี้พบกับรายการลุงหมีพาเล่นครับโอเคครับวันนี้คอนเทนต์ของเราครับของเกม levistone ก็คือการสอนมือใหม่ในการจัดการครับโอเคเดี๋ยวผมจะขึ้นรูปให้ดูครับว่าอาจจะจัดแบบไหนอันนี้จะเป็นการจัดแบบเบื้องต้นครับโอเคเดี๋ยวเราไปดูเนื้อหากันในคลิปเลยครับว่ามีอะไรกันบ้างนะฮะโอเคครับเพื่อนๆอย่างที่เพื่อนๆเห็นบนรูปนี้ที่ผมโชว์ข้างบนเลยนะครับก็จะเห็นได้เลยครับว่ามือใหม่ปั้นการ์ดไหนดีนะครับอันนี้ผมจะเล่นแบบว่าเป็นแนวมือใหม่ด้วยแล้วก็เดี๋ยวมือเก่าผมก็จะพูดไปด้วยนะครับ โดยที่ผมอยากจะแนะนำให้เพื่อนปั้นการ์ดแรกๆนะครับสำหรับคนที่ไม่มีการ์ดทองเลยต้องหาการ์ดอันนี้นะครับจะเห็นได้เลยครับที่ผมโชว์ข้างบนเป็น rank S นะครับก็คือเป็นการ์ด Raptor นะ โดยการ์ด Raptor เนี่ยมันค่อนข้างดีครับมันจะใช้ได้หลากหลายสถานการณ์และมาใส่ได้ทุกตัวครับ คือว่าเวลาเพื่อนๆอ่ะยิ่งโจมตีติดคีเท่าไหร่มันจะทำให้แบบว่าทำให้ Raptor ตัวเนี้ย ทำให้ทั้งทีมอ่ะมัน boost damage ได้มากขึ้น คือการ์ดใบนี้ควรจะปั้นสามดาวครับคือใน ไอ ดี ต้องต้องมีการ์ดนี้แน่นอนครับบังคับต้องมีนะครับถือว่าเป็นการ์ดอีกใบหนึ่งที่สำหรับช่วงแรกที่สำหรับมือใหม่จะเล่นง่ายครับ โอเคครับสำหรับต่อไปการ์ดการ์ดทองนะครับสำหรับคนที่มันที่มีนะครับผมแนะนำให้ให้ปั้นการ์ดหมูนะฮะ ใบแรกนะครับใบการ์ดหมูปั้นสักสองดาวก่อนก็ได้ครับ ก็จะทำให้เราสามารถเล่นได้ง่ายขึ้นแบบอากาศะหนึ่งสองสามอะไรเงี้ยจะใช้การ์ดหมูได้ง่ายขึ้นหรือถ้าไม่มีการ์ดหมูก็ใช้การ์ดพงไพรครับเนี่ยการ์ดพงไพรก็ที่เป็นรูปผู้หญิงนะฮะก็ถือว่าเป็นการ์ดที่ดีอีกตัวหนึ่งคือมันสามารถเคลียร์มอนได้ไวนะครับก็จะเป็นการ์ดที่แนะนำเหมือนกันนะครับ ก็เหมาะกับการทำมากเลยครับ ส่วนอัศวินเนี่ยจริงๆอะการ์ดมันก็ดีนะแต่ถ้าถ้าให้ดีหน่อยคือปั้นระดับกลางลงมาคือแบบว่าอาจจะปั้นช่วงสักพักหนึ่งแล้วคือเราเล่นไปสักประมาณสักร้อยสักอากาศะสามแล้วก็ได้อะไรประมาณนี้ครับก็ค่อยมาปั้นเพราะว่าเราจะต้องมีการ์ดอย่างน้อยก็ต้องมี monster เอ่อฮีโร่สักสามดาวก่อนขึ้นไปเงี้ย อ่ามันถึงจะทำให้เราเล่นได้ดีขึ้นนะเพราะว่ามันจะมี damage พอๆกับหมูเลยนะก็ใช้ดีเหมือนกันครับจะใช้ mage น้ำแข็งแล้วก็ใช้ mage White Knight นี่ก็คู่กันก็ได้ แต่ถ้าหมูก็ใช้กับ mage บาร์อะไรประมาณนี้ครับ ส่วนตัวพงไพนะก็ใช้กับการ์ดพิษนะครับแล้วก็ตัว Raptor เนี่ยใช้กับเร็วจีก็จะดีครับหรือว่าจะใช้กับธนูพัดก็ใช้ได้นะ โดย rank S ที่ผมแนะนำสำหรับมือใหม่ก็จะเป็นสี่ใบนี้ครับที่จะต้องมีนะแล้วก็ แนะนำนะครับถ้าไม่มีใบไหนก็ขอเป็นสีม่วง Raptor นั้นใบหนึ่งก็จะโอเคครับ ต่อไปนะครับจะเป็น rank A นะ rank A ถามว่าทำไมพวกการ์ดทองถึงตกมา rank A ด้วยแล้วเป็นเป็นการ์ด การ์ดทำไมสีม่วงถึงไประดับ S ครับคือ Raptor มันทำ boost damage ได้ดีกว่าแล้วมันใช้ทรัพยากรน้อยนะครับก่อนก่อนที่เราจะขึ้นการ์ดทองได้เนี่ยกว่าจะขึ้นแต่ละดาวได้มันใช้เวลาค่อนข้างนานครับถ้าเราทำปั้นสีม่วงไปก่อนก็ได้ครับก็คือ Raptor ใบแรกเลยก็ได้ครับ โอเคครับระดับ S ถามว่าทำไมไอ้ยักษ์ภูตหินเนี่ยทำไมถึง up ลงมาระดับ A ครับ คือพวกดาบอะช่วงแรกๆที่เพื่อนๆเล่นแบบเออมีฮีโร่หนึ่งดาวสองดาวสามดาวอะไรพวกเนี้ยคือ damage มันยังไม่จัดนะฮะ คือปั้นพวกการ์ดดาบไปเนี่ยการ์ดดาบมันก็ทำให้แบบถามว่ามันดีไหมมันก็ได้แหละแต่ว่ามัน damage มันไม่เท่าพวกพวกธนูไงครับคือข้างบนพวก mage พวกธนูเนี่ยมันจะทำให้แบบเขาเรียก boost damage ได้มากกว่าแล้วเพื่อนๆจะฟาร์มได้ไวกว่านะครับ ไอ้การ์ดยักษ์ตัวเนี้ยจะเหมาะกับปั้นหลังๆครับกลางๆเกมขึ้นไปแล้ว หรือว่าหลังเกมที่เน้นลง พี วี พี แล้วก็ยักษ์จะดีเหมือนกันครับ ส่วนตัวมังกรหินนะครับมังกรหินก็ดีครับแต่ว่าแรกๆก็ไม่แนะนำเหมือนกันครับเพราะว่าคือเพื่อนๆเล่นดาบอะดาบมัน damage มันช้าแล้วกว่าจะฟาร์มได้แต่ละด่านนะมันนานนะผมไม่ค่อยแนะนำนะแล้วก็มันลดดาวด้วยไอ้มันลด เอช พี ด้วยคือเพื่อนๆจะต้องใช้ถึงสองดาวหรือสามดาวก่อน ถึงจะมีประสิทธิภาพมากกว่านะไอ้พวกการ์ดใบนี้นะ อ่าการ์ดจริงๆการ์ดไอ้ตัวไอ้นี่ครับปีศาจทองคำเนี่ยที่เขาแบบเติมเงินแล้วก็ได้มาเนี่ยมันก็ดีช่วงแรกๆเหมือนกันแต่ว่าถ้าถามว่าจะปั้นไหมผมว่าไม่ค่อยแนะนำเท่าไหร่ใช้หนึ่งดาวไปก่อนก็ได้เพราะว่าเราไปปั้นการ์ดหมูการ์ดอะไรพวกเนี้ยหรือการ์ด raptor อะไรพวกเนี้ยมันสามารถใช้ได้หลากหลายกว่าเราสามารถเปลี่ยนฮีโร่เล่นได้หลากหลายกว่านะผมแนะนำประมาณนี้ อ่าส่วนการ์ดเงานะจะเห็นได้เลยครับอ่าตัวปีศาจเนตเนตหวาดกลัวเนี่ยให้ปั้นกลางๆเกมหรือ late game ไปแล้วนะครับเพราะว่าช่วงแรกๆไม่น่าปั้นเท่าไหร่ครับคือกว่าจะใช้ได้ผลดีคือมันจะต้องสามดาวขึ้นไปแล้วก็สามดาวกว่าจะได้เนี่ยเพื่ออาจจะต้องเล่นเป็นเดือนนะสำหรับสายฟรีอะไรประมาณเนี้ยถึงผมเลยไม่ค่อยแนะนำเท่าไหร่ ส่วนการ์ดดักแด้เนี่ยมันก็ปั้นรองลงมาครับ damage มันก็ใช้ได้แต่เพื่อนๆจะต้องมีพวกตัวดาบที่มันถึกแล้วก่อนถึงจะทำ damage ได้ดีนะฮะ แล้วก็ต้องการ์ดใบนี้ก็หายากด้วยครับก็ไม่ค่อยแนะนำเท่าไหร่นะฮะ หรือถ้ามีก็ค่อยๆปั้นทีหลังก็ได้ครับกลางๆเกมไปแล้วแล้วปั้นปั้นสามใบบนก่อนนี่ครับก็คือปั้นหมูสักสองดาวก่อนก็จะปั้นง่ายนะก็ทำให้แบบทีมมันเล่นง่ายนะฮะหรือ raptor อะไรพวกนี้จะทำให้ทีมเล่นง่ายมากขึ้น ต่อไปครับจะเห็นได้เลยว่าตัว มือยิงที่สาบสูญครับการ์ดใบนี้สำหรับเพื่อนๆที่ไม่มีการ์ดทองอ่ะเพิ่งเริ่มต้นก็ปั้นได้นะครับ มือยิงที่สาบสูญก็ใช้กับธนูตัวไหนก็ได้ถือว่าเป็นการ์ดใบหนึ่งที่ดีจะใช้กับเรียวจีก็ได้ธนูพัดก็ใช้ดีนะก็จะเป็นสองใบนี้ที่แนะนำนะ อ่าแล้วส่วนบุกกี้เขียวเนี่ยถามว่าดีไหมมันก็ดีครับถ้าเพื่อนๆอยากจะเล่นดาบอ่ะแล้วมันไม่มีพวกมังกรหินหรือว่าพวกดักแด้อะไรเงี้ยใช้บุกกี้เขียวก็ใช้ได้ครับหรือดาบปั่นอะไรเงี้ย ก็ใช้บุกกี้แทนได้บุกกี้สามดาวก็ถือว่าเป็นอีกการ์ดหนึ่งที่ดีนะฮะก็ใช้งานได้ในระดับหนึ่งนะฮะ ส่วนตัวนี้ครับที่เป็นทีมพูดนะครับถามว่าทีมพูดช่วงแรกๆดีไหมดีนะเหมาะกับหมานะเพราะว่ากว่าเพื่อนๆจะปั้นการ์ดเงาได้อะเพื่อนๆปั้นในตัวนี้ก่อนก็ได้นะคือปั้น ตัวทีมพูดเนี่ยมันทำให้แบบหมามันเก่งขึ้นแล้วก็ทำให้แบบทำให้เขาเรียกว่าไงทำให้แบบตัวหมาเนี่ยมันเก่งแล้วก็เล่นได้ง่ายขึ้นนะฮะ โอเคครับต่อไปก็จะเป็นตัวกิ้งก่าสีทองตัวนี้นะครับตัวนี้ครับถามว่าจริงๆมันดีไหมมันก็ดีมันสามารถใส่กับ mage ได้ครับจริงๆ mage บาสหรือ mage พวกน้ำแข็งอะไรเงี้ยใส่ธาตุนี้ก็ดีไปครับก็คือว่าการ์ดใบเนี้ยอ่าเขาเรียกว่าอะไรมันสามารถเสริม damage ธาตุได้ค่อนข้างดีแล้วก็ทำ damage ได้ดีอยู่นะก็จะใช้ใบนี้ก่อนก็ได้ครับอยู่ใน rank A ผมถือว่าเป็นการ์ดที่ คัดมาน่าใช้นะเป็นการ์ดใบใหม่นะสีสีม่วงเมื่อกี้นะฮะ ต่อไปครับ rank B นะครับ rank B ถามว่าอ่าเรามาลงทำไมการ์ดทองลงมา rank B เลยถามว่ามันดีไหมมันก็ดีในระดับหนึ่งแต่ผมมองดูว่าถ้าเพื่อนๆมีการ์ดทองใบเนี้ยผมว่ายังไม่แนะนำให้ปั้นดีกว่าไปปั้นการ์ดใบอื่นดีกว่านะเพราะว่ามันทำ damage ได้ไม่ค่อยจัดเท่าไหร่นะ คือมันแบบเอาไว้ใช้ดักทางใน พี วี พี อะไรพวกนี้ได้อยู่แต่ว่าถามถามว่าจะเอาไปมาฟาร์มมาดันตั้งแต่แรกเนี่ยผมไม่ค่อยแนะนำนะการ์ดไอ้หลอดเปลวไฟก็เลยเกลือๆไปก่อนนะ ส่วนไอ ที อาร์ สามร้อยเนี่ยผมก็ลองใช้เล่นแล้วมันก็เอ้ยผมยังไม่เคยลองใช้นะแต่ว่าลองดูแล้วการ์ดมันไม่ค่อยโอเคอ่ะคือมันยิงเป้าเดี่ยวแล้วก็ทำ damage ได้ไม่ค่อยจัดเท่าไหร่ไม่ค่อยแนะนำนะฮะ ต่อไปนะครับการ์ดอาวุโสพูดเนี่ยถามว่าเหมาะไหมมันก็เหมาะลงมาประมาณประมาณนี้ครับก็คือถ้าเกิดเราเล่นพระด้วยเนี่ย ใช้อาวุโสพูดอ่ะมันก็ฮิวได้แรงระดับหนึ่งแต่ถ้าถามว่าถ้าเกิดเราเรามีการ์ดหมูผมว่ารู้สึกใช้การ์ดหมูดีกว่าไหมอะไรแบบเนี้ยมันจะทำให้แบบอ่าเรา boost damage ได้ได้ดีกว่า หรือว่าฮิวได้แรงกว่าอะไรเงี้ยครับประมาณนี้ อ่าส่วนยักษ์สีฟ้าตัวนี้ครับผมว่าไม่ค่อยทักเท่าไหร่คือมันใช้งานได้ในระดับหนึ่งอ่ะก็คือใช้เป็นดาบโดดครับก็มีคลื่นหนึ่งมันจะคล้ายๆการ์ดดาบเอ่อยักษ์ยักษ์โดดสีทองครับก็ถือว่าปั้นไว้หลังๆครับ แล้วก็อัศวินลาวาตัวนี้ครับก็ไม่ค่อยดีเท่าไหร่อะมันจะตกโดยใน rank C แล้วก็คือแบบว่ามันมันคอยเรียกออกมาก็คอย boost damage ได้ระดับหนึ่งแต่มันก็ยังไม่แรงเท่าไหร่ไม่ค่อยแนะนำให้ปั้นเท่าไหร่นะ แล้วก็การ์ดการ์ดการ์ดฟ้าใหม่ไอ้การ์ดม่วงใหม่นะบูกี้บลูนะมันก็คอยคือแบบใช้ skill แล้วมันก็จะปาหินทีนึงมันก็แบบเล่นพอไปได้วัดวานะไม่ค่อยแรงสักเท่าไหร่นะ ส่วนอัศวินที่หายไปตัวนี้ก็เหมือนกันครับเป็นการกระโดดทุบ ก็คล้ายๆไอ้ตัวยักษ์โดดเหมือนกันครับไม่ค่อยมีอะไรมากมายนะครับ ต่อไปนะครับ rank C นะครับ ฮาโลถามว่าแรกๆปั้นดีไหมก็ไม่ค่อยน่าปั้นสักเท่าไหร่ครับเพราะว่าอ่าโดยตัวฮาโลมันก็แค่เพิ่มเด้ง mana ได้เร็วขึ้นอะไรประมาณนี้ไม่ได้มีผลอะไรมากมายนะครับ ส่วนปีศาจลาวาเนี่ยก็เป็นการ์ดเหมาะกับการ์ดอ่า mage บาร์ก็ใช้ได้ครับแต่มันมันไม่ดีครับผมมองดูแล้วไม่น่าทำนะการ์ดใบนี้นะ ก็เฉยๆนะครับส่วนไอ้ตัวนี่ครับแร่แร่น้ำแข็งเนี่ยก็ใส่กับพวก mage น้ำแข็งงูน้ำแข็งใช้ได้แต่ว่า มันก็ไม่ค่อยมีประสิทธิภาพสักเท่าไหร่ครับแล้วก็ไอ้ตัวนี้ก็เหมือนกันตัวยักษ์หินน่ะ อ่ามันก็ไม่ค่อยกันอะไรได้เท่าไหร่เพราะแรกๆอ่ะถ้าเราเราทำ damage ได้แรงกว่าเราไม่ต้องมานั่งกันอ่า bot ไอ้กัน monster อะไรพวกเนี้ยเราก็ใช้แบบ damage แรงๆแล้วทำให้ตายไปเลยจะง่ายกว่านะครับ อ่าถามว่า mimic อยู่ rank อ่า rank B เป็นไงก็พอใช้ได้ครับหรือแรกๆถ้าเพื่อนๆฟาร์มอากาศะหนึ่งอากาศะสองเนี่ย คือถ้าใส่ mimic อ่ะถ้ามี mimic เราใส่แค่ดาวเดียวก่อนหรือสองดาวก็พอครับเราอย่าเพิ่งทำสามดาวนะก็คือให้ปั้นกลางๆเกมขึ้นไปสักถ้าเราถึงอากาศะสามแล้วครับเราค่อยเปลี่ยนทำ mimic สักสามดาวก็ได้เข้ามาปั้นทีหลังก็ได้ครับคือการแรกๆคือให้ปั้นตั้งแต่ A S S หรือ A ขึ้นไปเนี่ยจะทำให้เราสามารถเล่นได้ง่ายขึ้นครับ B กับ C ไม่แนะนำให้ปั้นนะ คือถ้าจะปั้นได้ก็ปั้นช่วงหลังๆหรือกลางเกมขึ้นไปแล้วครับพวก mimic เนี่ยคือถ้ายิ่งเราปั้นไปสามดาวอย่างเงี้ยครับมันจะทำให้แบบทีมเราแบบ ตีมาลดไปมากครับทำให้เราไม่สามารถอะไรกันได้เราจะโดน monster ทีตีทีเดียวตายนะแต่ถามว่าอัตรา drop มันได้เยอะมันได้เยอะนะแต่ว่ามันไม่ค่อยคุ้มนะฮะรอให้ทีมเราโหดก่อนแล้วค่อยเอ่อเอามาปั้นดีกว่านะครับ ก็ผมคิดว่าน่าจะเป็นความคิดเห็นของผมประมาณนี้นะครับปั้นการ์ดตามนี้ได้เลยนะฮะโอเคครับก็ถ้าสงสัยตรงไหนก็ลองเม้นถามไว้ใต้คลิปได้เลยนะครับโอเคครับก็อย่างที่เพื่อนๆเห็น trick การ์ดประมาณนี้ครับมือใหม่ก็แนะนำให้ปั้นประมาณนี้มันจะสามารถทำให้ได้เล่นได้ง่ายขึ้นครับ ส่วนตัวละครที่อยากจะเลือกอะไรเงี้ยก็ลองดูในช่องนะครับว่าเอออยากจะเล่นตัวทีประมาณไหนแล้วก็มีการ์ดใบไหนก็ลองไปเล่นดูนะครับเพราะว่าถ้าเรามีการ์ดกับตัวละครที่ถูกต้องมันจะสามารถทำ combo ได้ดีแล้วก็เขาเรียกว่าไงทำให้แบบเล่นได้ง่ายขึ้นนะครับ ก็เนื้อหาวันนี้ก็น่าจะมีประมาณนี้ครับยังไงก็ฝากเพื่อนๆกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้ช่อง Topstory ด้วยครับหรือหากเพื่อนๆอยากสนับสนุนสามารถกด Super Chat ใต้คลิปได้เลยนะครับแล้วก็หากสงสัยตรงไหนสามารถคอมเมนต์ไว้ใต้คลิปได้เลยนะครับโอเคครับแล้วก็เจอกันใหม่ในคลิปถัดไปครับสวัสดีครับ